นัท
สวัสดีครับ คลิปนี้ผมอยู่ในบรรยากาศงานไหว้ครูหลวงพ่อเปิ่นวัดกลางบางพระ
พระอาจารย์โบ และพระอาจารย์เอนะครับครูสักยันต์ ขณะนี้
อำเภอนครชัยศรีจังหวัด
ได้ จุดธูปบูชาบอกเก้าเก้าสิบนะครับองค์หลวงพ่อเปิ่น
นครปฐมนะครับบรรยากาศ ของลานล่างว่างเมื่อคืนนะครับ
ทิตคุโนเสร็จเรียบร้อย
ก็เนืองแน่นไปด้วยคนเลยนะครับ
พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจริญจิตตภาวนา สิบนาทีก่อน นะครับ
นี่นะครับ
เดี๋ยวสักครู่หนึ่งหลังจากที่
ช่วงนี้อยู่ในพิธีสงฆ์นะครับ
บูชาบอกเก้าเก้าสิบจะเจริญจิตตภาวนา สิบนาที หลังจากนั้น บรรดาศิษยานุศิษย์ก็จะได้ประกอบพิธีกรรม นมัสการ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็บูชา นะครับองค์หลวงพ่อบูชาพระรัตนตรัยบูชาหลวงพ่อนะครับ
ภาพความวุ่นวายก่อนหน้านี้นะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับ คนหลักหมื่นจะเงียบสงบอย่างที่เห็นเลยนะครับ
ครับเจ้าหน้าที่สายสิญจน์ นะครับเตรียมนะครับทุกท่านนั่งสงบนิ่งนะครับ
นี่นะครับ
เหมือนกับชาร์จแบตเตอรี่ทุกท่านครับผม
นี่นะครับไม่น่าเชื่อนะครับ
นั่งสงบนิ่ง
ว่าจะ
ใช้สติ
ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่มี
บังคับตัวเองครับใช้สติ
ลูกศิษย์ลูกหาเงียบนะครับ
ครับ
อาการของขึ้นจะน้อยมากเลยนะครับ นี่นะครับ
วิธีการนั่งตัวตรงๆครับหายใจลึกๆนะครับสัก สามสี่ ครั้ง
ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับที่จะให้คน
นะครับอาการตื่นเต้นต่างๆของต่างๆก็จะเบาบางลงนะฮะ
หลักหมื่นคนนะครับที่จะเงียบสงบอยู่ในท่ามกลางบรรยากาศของขึ้นนะครับ
นั่งตัวตรงๆหายใจลึกๆยาวๆนะครับสามสี่ ครั้ง ครับในโอกาสนี้ นะครับพิธีไหว้ครูวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับประธานฝ่ายสงฆ์พระครูอนุกูลวิสารกิจประธานพิธี นะครับได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยเสร็จเรียบร้อย ลำดับต่อไปพระเดชพระคุณหลวงพ่อและคณะอาจารย์ศักดิ์จะได้ เจริญจิตตภาวนา นะครับบูชาองค์หลวงพ่อเปิ่นทิตคุโน ครูบาอาจารย์ หลวงปู่หินและสถานและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของวัดบางพระแห่งนี้ ครับขอกระดาษนิดหนึ่งให้หลวงพ่อ ครับสัพพทนสัพพทนสองมือครับสัพพทนถือสองมือ ระวังโดนพระคุณเจ้า ครับสำรวมกายวาจาใจครับนิ่งสงบ ดูลมหายใจอย่างเดียวครับ เพ่งมาที่หลวงพ่อ เอาเลย ครับอ้าวครับลำดับต่อไปขอเชิญเชิญทุกท่านนะครับประนมมือบูชาพระรัตนตรัย ตั้งนะโมสามจบ ดังๆว่าพร้อมๆกันครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ลำดับต่อไปขอเชิญชวนศิษยานุศิษย์กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยพร้อมกัน พุทธบูชา
พุทธบูชา
มหาเตชะวันโต
มหาเตชะวันโต
ธัมมบูชา
ธัมมบูชา
มหาปัญโย
มหาปัญโย
สังฆบูชา
สังฆบูชา
มหาโภควโห
มหาโภควโห
ติโลกนาโถ
ติโลกนาโถ
พุทธัง
พุทธัง
ธัมมัง
ธัมมัง
สังฆัง
สังฆัง
อภิปูชยามิ
อภิปูชยามิ
ลำดับต่อไปขอเชิญชวนศิษยานุศิษย์ทุกท่าน ในมณฑลพิธีแห่งนี้กราบพระว่าพร้อมๆกัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเท
ภาพช่วงนี้นะครับ ส่วนใหญ่ไม่ถูกเผยแพร่ลงสื่อนะครับ
สวากขาโต
เพราะว่า
ภควตา
ต้องยอมรับนะครับ ถ้าเป็นการสวดมนต์อย่างนี้นะครับโอกาสที่คนจะมา
ธัมมังนะมัสสามิ
สวดมนต์ในบรรยากาศที่ของขึ้นนะครับ
กราบ สุปฏิปันโน
น้อยมากนะครับแทบจะไม่เป็นไปไม่ได้เลยนะครับ
ภควโตสาวกสังโฆ
นี่คือธรรมเนียมปฏิบัติของสำนักสักยันต์วัด
สังฆังนะมา มิกราบ
บางพระนะครับ ที่
ลำดับต่อไปขอเชิญชวนศิษยานุศิษย์ทุกท่าน
ดำเนินมามาอย่างต่อเนื่องนะครับ ช่วงนี้ของเขาจะขึ้นน้อยนะครับ
ได้กล่าวคำอาราธนาศีลโดยพร้อมเพรียงกันครับ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายา ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายา ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายา ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทัง สมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทัง สมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทัง สมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทัง สมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สีเลนะสุขติยันติ
สา
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติยันติ
สา
ตัสมาสีลังวิโส ทะเย
อามะพันเต ลำดับต่อไปขอเชิญชวนศิษยานุศิษย์ได้กล่าวคำบูชา บูรพาจารย์ ว่าตามพร้อมๆกันครับ พุทธังอาราธนานัง ธัมมังอาราธนานัง สังฆังอาราธนานัง พุทธังประสิทธิ ธัมมังประสิทธิ สังฆังประสิทธิ ครูอาจาริยัง ประสิทธิ อัคระ เลขะ ยันตัง ประสิทธิเมโหตุ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมระลึกถึง คุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรมเจ้า คุณพระสงฆ์เจ้า คุณพระฤาษีร้อยแปด คุณครูบาอาจารย์ หลวงพ่อเปิ่น และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่สถิตบริเวณวัดนี้ ขออัญเชิญ ลงมาในมณฑลพิธีนี้ บูชาครู ขออำนาจ แห่งตบะ เดชะ บุญญาบารมี ช่วยประสิทธิ์ประสาทพร ความเป็นสิริมงคล ความสมบูรณ์พูนผล ไปด้วยลาภยศ สรรเสริญสุข ความแคล้วคลาดปลอดภัย จากอันตรายทั้งปวง ความมีเสน่ห์เมตตา มหานิยม คนชมคนชอบ ประกอบธุรกิจการงานใดๆจงสำเร็จ จงสำเร็จ จงสำเร็จสมปรารถนาทุกประการเถิด ลำดับ